อาหารแล้วก็อร่อย
อาหารแล้วก็อร่อย
เฮ้ย
ปลาสลิดอาหาร
ทำอะไรกันน่ะ
แล้วก็อร่อย
เออของมาส่ง
หอมมะพงแล้วเป็นปลาสลิดทอด
<laughs> อะไรลองเปิดดูสิปลาสลิดทอดลองเปิดดูปลาสลิดหน่อย
ขอกรรไกรหน่อยค่ะ
ขอไกล
เดี๋ยวหนูไปเอาให้
ระวังด้วยนะเวลาถืออ่ะ
ๆอ่าอันนั้นแหละอันนั้นน่ะไม่คมเอามาเอามาได้เลยนะทำมาได้เลย
ครู
อ่าไปนั่งดีๆลูกมันมองไม่เห็นกันอ่ะคุณไปนั่งข้างไม่ดีเลย
นั่งนี้ครูนั่งนี้ครับ โอเค เวลาใช้กรรไกรเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ต้องระวังระวังด้วย
ใช
เดี๋ยวมัน
่
ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ปกครองนะถ้าเด็กคนไหนยังใช้ไม่เป็นถ้าเป็นเด็กแบบเพลงกับภูเนี่ยเอามาใช้เองได้ไหม
บาด ไม่ได้
เพราะอะไรครับ
ทำมันตาย
โอเค ครับพี่ลินใช้ได้ไหม
ได
เพราะว่าโตแล้วใช่ไหม
้
ใช
ครับอืม่
ใช่ค่ะ
โอเคแกะได้ยัง
มันติดอะไร
นี่นะสดๆเลยนะทุกคนเรายังไม่ได้แกะเลยเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่แหละ
อ่า
เพราะทุกคนน่าจะคิดว่าน่าจะคือสลาม อ่ะดูดิเขาส่งมาช่องอะไรเขาส่งมาช่องอะไรไหนดูดิเขาส่งมาชื่ออะไรอ่าเดี๋ยวลุงขอดูก่อน
มันเป็นทิชชู่
อ่ะภูเก็บให้หน่อย
มันไม่
เขาส่งมาให้ผู้รับนะครับผู้รับก็คือปลาสลิดสดสะอาดอร่อยทำไมถึงเขาส่งมาชื่อนี้นะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเราอ่ะมีช่องใน Shopee ด้วยนะทุกคนเอาไว้ขายปลาสลิดนะครับเป็นปลาสลิดที่เราทำขึ้นมาเองนะครับสามารถเข้าไปสั่ง กันได้เลยนะครับแล้วก็มีบริการส่งห้องเย็นถึงฟรีถึงหน้าบ้านเลยใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะครับชื่อ
ใช่
ขายปลาสลิดสดสะอาดอร่อย ทำสดเองนะคะทำตลอดเลยเป็นของครอบครัวเราเองเป็นของครอบครัวเพื่อนเราแล้วเรา ก็ช่วยกันสนับสนุนได้นะครับ
มา ดูกัน นี่ก็คือสไลม์
โอ้แล้วมันต้องผสมไหม
ก็ ต้องไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอรีวิวก่อน
อ่า คือคือที่เราสั่งอ่ะเพราะว่าเราทำคลิปสลามมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่เราทำไม่สำเร็จเลยแต่เขาบอกว่าให้เราใส่แป้งผิดเราต้องใส่แป้งอะไรสักอย่างโยคีอะไร
มีลูกอมด้วย
อุ๊ย
ด้วยเนี่ย
เขาแถมน้ำแถมน้ำยาแก้เหลวมาด้วย
เขาถามเขาถาม
เขาแถมแถมแล้วก็ลูกอมมาด้วยนะคะซูกัส่
<laughs> อาเขามีลูกอมแถมมาด้วยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวลองแกะดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง
แล้วก็มี อ้าวมีแค่อันเดียว
เดี๋ยวมาดูดิเอา
อื
มีสองอัน
ม อันเดียว
อ่ามีอันเดียวต้องผสมไหม
ไม่ต้องค่ะ มันจะเป็นแบบมีเซตให้เราแล้วของที่แบบมีมีมีอ่ะเขาให้เอามาเล่นด้วยกันค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็ลูกอมมีประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวลองแกะดูนะ มีลูกอมด้วยนะพันผุดีเหลือเกิน
อ๋อ
แล้วก็ปวดฟันด้วย
ถ้ากินลูกอมต้องทำยังไงครับ
แปรง
แปรงฟัน
อ่าแล้วกินก่อนนอนได้ไหม
ฟัน ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ถ้ามันจะอ้ วน
จะอ้วนด้วยใช่ เพราะมันเป็นของหวานแต่ว่าสามารถทานได้นะครับ ทานได้ในตอนเวลาตอนกลางวัน แล้วก็ห้ามทานก่อนนอนนะครับ หรือถ้าทานก็ต้องแปรงฟันให้เรียบร้อย ไม่งั้นฟันจะผุแบบ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฟันผุแบบไหน ไปดูดิ ฟันผุผุไหม โอ้โห ฟันสวยงามมากเลย ไม่มีผุเลย ฟันเพียงผุไหม โอ้ ฟันไม่มีผุเลย พี่ดีนฟันผุไหม ไม่ผุเลย อ่า พี่ดีนฟันหักแล้วนะครับทุกคน
เขาก็จะมีให้เป็น
เพราะเขาโตแล้ว
เอ่อรังผึ้งแล้วก็ผึ้งนะ
อ่ามีอะไรมั่งอ่ะมาดูดิอ่ามาให้พ่อดูก่อน
ตัวเล็กๆมีรังผึ้งแล้วก็ผึ้ง
มีรังผึ้งรังผึ้งเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้เล่นกับสลาม
เล่นยังไง เดี๋ยวลองดูกันเนาะ
โอเคหนูเคยเห็นเล่นใช่ค่ะ
อันนี้คือรังผึ้งใช่ไหม เป็นฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอประมาณ
น่าจะสลามเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวลองแกะดู
นี่ก็ดินเบา
แล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ามารีวิวก่อน มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
นี่ก็คือเอ่อที่ม้วนเอาไว้เล่นเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ อันนี้เหมือนแบบทำจำลองเป็นน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช
แล้วก็เหมือนที่ตักน้ำผึ้งอ๋อเป็นไม้นะนี่ทุกคนทำมาจากไม้นะครับ
่ อืม อันนี้ก็เป็น สลามนะคะ ตัวสลามของเรา
อ่า เป็นตัวสลาม มีกี่อันคะ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรไว้ให้ราดบนเอ่อรังผึ้งนั่น
อ๋อ แล้วเล่นน้องได้ดูวิธีการเล่นมาหรือยังคะ
ดูมาแล้วค่ะ
อ่า แล้วในขวดนี้อะคะ ขวดนี้ ขวดนี้ ขวดนี้
ขวดนี้ก็เป็นน้ำยาทำให้มัน น้ำยาแก้เหลว เอาไว้แบบทำสลามอะไรพวกนี้
น้ำยาแก้เหลวหมายถึงว่าถ้าเขาแข็งตัวเราก็สามารถเอามาใส่เพิ่มให้เขาเหลวขึ้นมาได้
อืม
ใช่ไหมเขาเขียนว่าน้ำยาแก้เหลวไหมพ่อดูดิ
ใช่ อุ้ย
นิ่มจริงเหรอ
อ่าแบ่งกันจับ
อุ้ยอ่ะจับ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 พี่หน่อย
แบ่งกันจับลองจับดูก่อน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนจับ
มันเด้งมาก แล้วก็ติดมือ
เด้งเลย
นิดหน่อย
มันติดมือด้วย
อุ้ย ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะทุกคน
อุ๊ย
ให้หนูมั่งให้หนูมั่ง
อ่าให้ลอง ให้ลองทุกคน ให้ลองทุกคน อุ๊ย มือเลอะเลยใช่ไหม
เรียนก่อน
มันก็มีติดมือบ้างนิดหน่อย แต่เวลาเล่นสลามเสร็จเนี่ยก็ไปล้างมือตลอด
อ่า ที่เราไม่ซื้อมาสามอันนะครับทุกคน เพราะว่าเราอยากให้เด็กๆรู้จักแบ่งปันของเล่นกัน เราให้รู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันเล่นด้วยกันนะครับ เลยเราเลยไม่สั่งมาสามอันนะทุกคน
แต่พี่จะเป็นคนเก็บ เพราะว่าพี่เก็บดี แล้วก็จะมาแบ่งมาเล่นข้างนอก
อ่า
แบ่งให้น้องๆเล่นกัน
แล้วก็ให้พี่ลิงกับ เอ้ย น้อง พี่เพลงกับน้องภู
โอ
เล่นด้วยกัน แต่ว่าพี่ลินจะเป็นคนเอาไปเก็บไว้
้
เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
โอ๊ย
น้ำยาแก้เหลวนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาแก้เหลวก็คือว่าสมมุติว่า
โอ้พี่ดูดิยืดมากโอ้
โอ้
ถ้าว่า
มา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 
น้ำยาแก้เหลวก็แสดงว่าถ้ามันเหลวเกินไปก็ใส่น้ำยาตัวนี้เข้าไปมันก็จะแข็ง
โอ้ ติดเล
ใช่ มันน่าจะจับตัวกัน
ยติด
โอ้
เป็นกลิ่นอะไรฮะ
หุยกลิ่นมันแบบเหมือนสบู่หอม
อื
หอมจริงมันไม่ได้หอมนะมันหอม
ม โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ เละแล้วครับน้องภู
เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ
มันก็เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว
มาค่ะ เพลงอย่าเอาไปไหนนี่
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยภูทำไม่ดีด้วยครับ
มัน เหมือนยายแมงมุมเลย
มาค่ะ มาเล่นกันต่อเล
เออเดี๋ยวย้อยย้อยแล้วภูหวบแล้วหวบหวบลิ้นช่วยหวบไปแล้วหวบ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 
ย
ว้า
โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
อา
นี่ลายหนึ่ง
จะเล่นยังไงอะ
เล่นตามหนูเลย
ลายพึ่ง
อันนี้น่าจะเป็นดินเบานะคะ
ภูปั้นรวมเป็นก้อนเลยครับน้องภูปั้นรวมเป็นก้อนเลย
ดินเบาจริงด้วย เวลาเล่นเนี่ยมันจะมีแผ่นพลาสติกอยู่ข้างล่างนะคะ
อ่าพ่อขอจับดินเบาหน่อยครับว่าดินเบาเป็นยังไง
นี่ค่ะเบามาก เบามาก เบาจริง
อุ้ย
มัน
มันบี้ด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะต้องระวัง
แล้วมันจะคืนตัวปะเนี่ย
น่าจะน่าจะไม่คืน
อุ้ย
อุ้ย เกือบหล่น
มันเลื่อมเลื่อมนะทุกคนมันเลื่อมเลื่อมอ่ะมันคือดินเบา
อืมแล้วก็มีผึ้งนะคะ โอเคมาให้หนูหน่อย
อ่า
แล้วเราก็เอาเอ่อเจ้า
เดี๋ยวยังไงไม่รู้
ดินเบานะคะ ก็วางลงไป แล้วก็แกะอันนี้
อ่า
ต้องเล่นในถ้วยไม่งั้นมันจะเลอะบาด
อ่าอ่าอ่า
ก็เปิดฝานี้นะคะเอออุ้ย ก็เป็นสลามเหมือนกัน
อุ้ย เออใช่
เราก็ต้อง ทำให้มัน โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้
โอ้ ย
อันนั้นมันจะแข็งกว่าหรือเปล่า
ไม่น่านะ โอ
ทำไมเด็กๆชอบเล่นของอย่างนี้อ่ะ
้
<laughs> ภูมิพัฒน์คุณทำอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยกลิ่นอันนี้ก็ออกส้มๆนะ
แต่อันนี้น่าจะแข็งกว่าหรือเปล่า
หนูว่าไม่น่านะ
อุ้ยดูทีอ่ายังยัง
อย่าเอาป้ายผมพี่
ของภูอ่ะมันอันที่ภูหยิบมาเพราะว่ามันน่าจะเละ
โอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้
โอ้ my god นั่นไง
อืมติดแล้วติดแล้วใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นนะทุกคนดูก่อนดูก่อน
โอเคแป๊บนึง โอ้ my god มาติดมือไปหมดแล้ว
เพราะว่าใส่น้ำยานี้เพิ่มความแข็งเลยเหอะ
โอ้ยมันติด
หรือว่าเขาต้องเล่นอย่างนั้น
มันติดมือไปหมดแล้ว
ไปล้างมือสิเพลงก็ไปล้างมือ
ช่วยด้วย
เอาให้ไปล้างมือก่อน
ไม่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 
มันติดมือหมดแล้ว
อืม
ดูสิ
เป็นไงครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือได้
มันเหนียวหนึบหนับไปหมดเลยอันเนี้ย อันนี้น่าจะต้องใส่น้ำยาเพิ่มนะ
ช่วย
อืมอืม
อยู่นอน
อืมแต่มัน
เอาใส่ไปในกระป๋องก่อนเอานั้นออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวหยอดน้ำยาเพิ่มเข้าไป
โอเค
สักสองสามหยอด
โยดค่ะ ไม่ใช่หยอด
น้ำยาแก้เหลวอ่ะถ้าใส่น้ำยาตัวนี้เข้าไปมันจะเพิ่มช่วยในการเหลวเอาตอนนี้มันเหลวใช่ไหมอ่ะลองใส่ดิ
ใช่
อ่ะลองใส่ดิ
นิดหน่อยบีบ โอเค โอเค แล้วก็
ใส่ไปสามสี่หยดนะทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อน
พอพอพอ เพลงเอามาเพลงเอามา
ขอ
เพลงเอามา เพลงเอามา เพลงใส่มือพี่ ใส่เลยใส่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 
มันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้
เอ้ย
อืมหนูมีแค่นี้เองอ่ะ
ใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนลองเล่นนะ
อุ้ย มันดีขึ้นภูอย่าพึ่งดิ
เดี๋ยวลองก่อนภูลองทำให้มันเรียบร้อยก่อน อันนั้น
อุ้ยมันมีกลิ่นส้มๆนะคะคล้ายๆพวกเพลงอย่าแย่งพี่พี่ต้องรีวิวก่อน
อ่า
มันกลิ่นคล้ายๆส้มอุ้ยมันจับตัวกันแล้วมันจับตัวกันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
โอ้
ดูทียายแมงมุม
อ่าอ่า
ยังไม่มอง
ว้ายมันติดตัวเลย
โอเคเราก็จะมาเล่นกันเลยนะคะ แล้วก็ราดแบบนี้ไปเลยเหมือนน้ำผึ้ง
อ
นี่โอ๊ยติดกันไปหมดแล้ว
ื ม
โอเคแล้วก็ราดไปเลย แล้วก็ขยำให้น้องเละค่ะ อุ๊ย
เฮ้ยมันรวมกันได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ได้
จริงอ่ะ
เขาจะมีหลายสูตรที่เขาใช้ดินเบาทำสลาม
แล้วรวมกันเลยไง
ใช่ค่ะ
แล้วพึ่งออกมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผึ้งออกมาก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้อย่าแย่งพี่
เอาแบ่งให้น้องไปขยำมั่งแบ่งกันไปขยำอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ
แบ่งกันไปขยำมาเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวได้พี่ดีผสมแล้วก็แบ่งกันไปขยำเล่นนะ
เอิ่ม พี่แบ่งผสมกันนะ
มันใช่อย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยดึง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 จับผึ้งไว้จับผึ้งไว้โอเคโอเคโอเคใส่ใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อ๋อ
ใส่เข้าไป
เอาวางที่ฝาสีขาวนั่นก็ได้วางไว้ที่ฝาสีขาวนั่นน่ะ
อ๋อไม่ โอ้ my gosh โอ้ my gosh เออมันเละไปหมดแล้ว อื
อือหืออือหือ
ม
นี่ดูนี่ยืดมากเลย
อือหื
อื
อ
ม
มันเต้นเมื่อไปหมดแล้ว
อื
อือหื
ม
อเอาเอาขยำเลยครับขยำเลยครับ
อื มขยำให้เข้ากันนะคะ
มันใช่หรือเปล่าครับมันใช่วิธีเล่นปะครับเนี่ย
ใช่ครับ
มั่วปะครับเนี่ย
ไม่ได้มั่วหนูเห็น เห็นเขาเล่นกันแบบนี้
มั่วปะ
ขอพึ่งเลยนะ
จริงๆ ได้ได้ได้อ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ลูกซีรู้
อ่ะ
นี่หุยอ่ะเออเริ่มหายไป
ผสมกันมัน
อ๋
แล้ว
ละลายเลยพอผสมกันอ่ะ
อมันหายไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะผสมกันแบ่งลีนแบ่งแบ่งไปลูกแบ่งไป
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งที่ต้องผสมให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อน
อ่าเดี๋ยวให้พี่ลีนเป็นคนผสมคนเดียวดีฝ่าเนาะจะได้มือเลอะคนเดียวเนาะอ่ะ
อ่าเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี
อ๋อร้วมกันไปเลยแล้วมันจะกลายเป็นสลามอ่ะแบ่งให้น้องไปขยำเล่นบ้างลูก
ใช่ โอ้ย
เดี๋ยวค่อยเอากลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งเอาแบ่งให้น้องไปอ๋อน่าจะเอามาผสมกันทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นสลามอ๋อ
โอเค ก็ใช่ไง โอเค เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นใสๆแต่อันนี้
อืม
ขอเล่น
มันก็ พอ
ขอเล่นด้วยสิ
พอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าอ่าให้พี่พูดก่อนเพครู
อันนี้มันก็จะเป็นแบบตอนแรกมันเป็นใสๆแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะพอผสมกับดินเบา
อ๋อ
ดูดิ
ฟังเสียงนะฟังเสียงก่อนเราค่อยให้น้องนะ
อ๋ออ่าอ่าแบ่งกันไปแบ่งกันไปขยำเมื่อเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันใหม่จะได้ขยำช่วย
มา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 
ดูสิ
กันนะ
ยาเป็น
เดี๋ยวเป็นอะไรครับ
โอเค เข้ากันแล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อเข้ากันแล้วเนาะ
อ่าแบ่ง
เหมือนไข่เจียวเลย โอเคแบ่ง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 
แบ่งให้น้องไปช่วยกันขยำอ๋อตั้งกี้น่าจะเป็นผงวุ้เอ้ยเป็นน้ำวุ้นแล้วก็เอามาขยำรวมกับอันนี้ก็เลยกลายเป็นสลามเหมือนกับเนื้อแป้งใช่ไหม
เออ ใช่คล้ายๆอะไรประมาณนั้น
ไอตัวผึ้งก็คือเนื้อแป้ง
ผึ้งไม่น่าใช่เนื้อแป้งนะ
อืม ใช่ใช่เนี่ยนะคือเนื้อแป้งที่เราทำนั่นแหละ
เขาเรียกว่ารังผึ้งค่ะ
นั่นนั่นแหละ
นี่ผึ้งผึ้งมันเป็น โอ้ my gosh
นั่นแหละก็จงกลายเป็นสลามถ้าไม่ใส่ผึ้งก็ไม่กลายเป็นสลามโอ้ยโยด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 
อ่า โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
เอาแบ่งให้ภูก้อนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ต้องใหญ่มากนะเดี๋ยวภูทำหยด
ผมไม่หนูจะเอาใหญ่
ภูจะเอาไปทำอะไรครับมือติดเดียวอ่ะ เอาอะไรทำอะไรก็ให้มันพอดีตัวสิครับ
หยิบหยิบหยิบ ช่วยพี่หน่อยสิ
เอาช่วยช่วยกาปั้นปั้นเลย
ว้ายหยิบว้าย
ปั้นปั้นปั้น
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแกล้งพูดแล้ว
โอ้
อ่าไม่เป็นไรมันไม่ติดผืนหรอกอย่างเงี้ย
ว้ายว้ายว้าย
โอ้ ย
เละไปหมดแล้ว
เอาแบ่งให้เพลงบ้างเอาใส่ถ้วยไปดิเอาถ้วยรองดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
โอ้
Oh my gosh โอ้ my god
โอ้ my god
ใครเขาเอาเล่นกับขาเนี่ย
โอ้ยภู
โอ้
ภูอย่าทำอย่างนั้น
อุ้ยเลอะแล้ว
ไม่เลอะไม่เลอะมันไม่เลอะหรอกมันเป็นแบบดูดดูด
เดี๋ยวก่อนนะ
ภูหยุดก่อนภูนิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่ลินเคลียร์ตรงนั้นก่อน
ก่อน
น้องๆจะซื้อมาเล่นก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะ
ไม่งั้นมันจะเลอะเสื้อผ้า
<laughs>
เนี่ยมันเลอะเสื้อผ้าหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเพนใจเย็นๆสิพี่ต้องเคลียร์นิ้วนิ้วมือพี่ก่อน
ไม่เล่นละ ไปดีกว่า
ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่เล่น
เพลงเพลงกลัวติดมือแบบวันนั้นไง
อา
จะได้แบบล้าง่ไม่ออกไง
อืมแต่อันนี้ล้างออกแน่เพราะว่าถ้าเอามือไปจุ่มๆกับมันก็ น่าจะออก
มันก็จะดูดไปแล้วมันเป็นตัวดูดตัวเอง
ใช่ โอเคถ้าภูไม่เล่นแล้วพี่ก็ขอเล่นเลยนะ
อืมสนุกใหญ่เลยนะสนุกใหญ่เลยนะชอบใหญ่เลยนะ
ว้า
ภูเป็นไงบ้างยืดดิยืดจะยาวแค่ไหนภูลองยืดดิปั้นกลมๆก่อนแล้วยืดดิ
ว
ว่าสลามจะยืดได้ยาวกี่เมตรนะทุกคน โอ้โหยืดจัดเลยภูยืนดิ
โอ้เหมือนไข่เจียวเลย
จับแล้วก็ยืนยืดจากพื้นไปถึงนู่นเลย ภูดูดจากพื้นขึ้นไปด้วยดิอันที่ติดพื้นจะดูดขึ้นไปด้วย
โอ้ เดี๋ยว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 เอาพูเล่นในนี้พูเล่นในนี้อ่ะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปฝาเละหมดแล้วค่ะตอนนี้ฝาเละหมดแล้วนะคะ
น้องเพลงก็กลัวมือเลอะเป็นที่เรียบร้อย
นี่ใส่วันนี้ภูใส่ในถ้วย ใส่ในถ้วยนี้สิครับ
อื
ไม่ได้ฟังอะไรกันเลย
ม
ภูทำไมไม่ใส่ถ้วยอันนี้มันจะได้ไม่ออกไปนอกกรอบไง
ว้า
นี่เหมือนไข่เจียวเลยเหมือนไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนไข่ที่มันเป็น
ว
เขาเรียกว่าไข่อะไรอ่ะ คิดก่อน
ภูสนุกใหญ่เลยนะครับทุกคนดูดิดูดิ
ใส่นี้อันนี้เดียวเลย มันจะได้ไม่ต้องเลอะเยอะ
มันจะเป็นแบบว่าต้องเอามาให้มันมาติดเป็นก้อนๆอ่ะมันจะได้ไม่ยืด ใช่ไหม
น่าจะอะไรประมาณนั้น
อืม
หนูขออีกได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
อ่า
นี่ให้ดูเนื้อสลามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเนียนมาก ว้าว อ่าพี่แบ่งให้หนึ่ง
เป็นไงบ้างครับน้องภูคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
อุ้ยมันชีสมาก
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิพัฒน์
อืม
สวัสดีผมชื่อน้องภู
นะ
โอ้ย my gosh oh my gosh oh my gosh เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ มันไปกันใหญ่แล้วค่ะ โอเค อ้าวไปหนึ่งก้อน
ขอบคุณครับ
มันก็จะติด โอเค
อืม
นี่ นี่ มันก็จะค่อยๆดูดไปให้เรานะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดแค่นั้นก็พอ
โอ้ยติด
โอเควันนี้เราก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นสลามกันเองก่อน โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวถ้ามีการเอาไปเล่นอะไรที่มันสนุกกว่านี้เราก็จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะ
อืม
โอเควันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล
อุ้ย บ๊ายบาย
้วเร็วเร็ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายแบบสลามหน่อยครับบ๊ายบายแบบสลามติดๆหน่อย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายผมชื่อน้องภ
อ่าโอเคครับไปแล้ว
ู
อุ้ยติดเท้าไปหมดแล้วภู